สิวหัวช้างขึ้นแบบตรงนี้ ตอนแรกเม็ดเดียวก็ไม่ซีเรียส ก็ขึ้นตรงนี้อีก ขึ้นตรงนี้อีก ขึ้นตรงนี้อีก เนี่ยยังเห็นเป็นรอยๆเลย อยู่ดีสิวหัวช้างขึ้นมาแน่นๆเลย เพราะว่าเราเหมือนเราแพ้แมสแล้วมันอบ คือเครียดเลย เพราะเราทำงานในอินเทอร์เน็ตต้องเอาหน้าออกมาตลอด เราเป็นแม่ค้าไลฟ์สดไง แล้วขึ้นซะขนาดนี้ฉันแบบ โอ้ยทำยังไงดีกับสิวหัวช้างที่แบบออกมาซะขนาดนี้ดีค่ะ มาพบกับช่อง Madam ming อีกแล้วค่ะ วันนี้เอาปัญหาที่ตัวเองแก้ไขเมื่อปีที่แล้วดิฉันเป็นสิวหัวช้างเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็รู้ๆอยู่นะคะว่าโควิดมีการระบาดเมื่อปีที่แล้ว แล้วดิฉันต้องใส่แมสมีบางช่วงที่ดิฉันจะไม่ค่อยลงYouTube เท่าไหร่ เพราะเนื่องจากตัวเองเป็นสิวหัวช้าง ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันเรียกอะไร เพราะว่ามันเป็นแดงๆ อยู่ดีมันก็จะเป็นแดงๆ แล้วเจ็บๆก่อน คือเจ็บมากเลยนะ จะเป็นแบบแถวๆบริเวณตรงนี้ก่อน ยังมีรอยๆอยู่บ้าง มันจะเป็นแดงๆ เสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้น แล้วก็เป็นอักเสบ ไม่มีหัวค่ะ ไม่มีหัว แล้วเรามา search ดู อ๋อ แบบนี้เขาเรียกว่าสิวหัวช้าง เสร็จแล้วปุ๊บ คนเป็นสิวอะเนาะ ไม่ต้องพูดถึงเลย มันจะต้องเครียด เพราะว่าดิฉันทำงานเป็นแม่ค้าไลฟ์สดทำ YouTube เกี่ยวกับเรื่องผิวความสวยความงามแบบนี้ แล้วก็มีเพจเกี่ยวกับเรื่องดูแลผิวอีกด้วย ซึ่งหน้ามันต้องออกกล้องอยู่อย่างนี้ ถ้าเราจะมาแนะนำให้คนใช้นู่นใช้นี่แล้วมึงหน้าแหกก็ไม่สมควรแนะนำใช่ไหมเพราะเราใช้เองยังเป็นเลย เพราะฉะนั้นปีที่แล้วที่เกิดปัญหานี้ ไม่ว่าแบบคนเป็นจะรู้ มันค่อยๆขึ้นตรงนั้นตรงนี้แล้วบีบเข้าไปเถอะสิวพวกนี้แล้วบีบ ไม่มีหัว มีแต่เป็นน้ำใสๆเลือดออกมา หนองก็ไม่ค่อยมี แต่พอมันเป็นมากๆมันไม่หายเป็นไต เข้าใจลักษณะไตปะไตแข็งๆเป็นเหมือนถุงๆบีบกด เฮ้ย รอยดำอยู่นานมาก แก้สิวยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ดิฉันก็แสวงหาซื้อมา เพื่อต้องการจะหาย ซื้อมาเต็มเลยก็ไม่หาย ก็มา search ดูที่ Facebook แล้วอยู่ดีๆอ่ะเขาน่าจะยิง ad มาเลื่อน feed แล้วเจอ ก็คือตัวนี้เลย Rich Rich นะคะ เป็น ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับออร์แกนิกสารสกัดจากธรรมชาติ 100% นะ สั่งมาลองใช้ทั้งเซตเลยจะเป็นเซตนี้ นี่ ก็จะมี เจลล้างหน้า แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ว่านหางจระเข้แล้วก็น้ำมันสกัดตัวนี้ค่ะ อันนี้ใช้จริงๆ เขาไม่ได้จ้างโฆษณาเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับดิฉันเลย ดิฉันใช้จนมั่นใจแล้ว ปีนี้เข้าปีที่2แล้วก็ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงตอนเนี้ย ก็ไม่กล้าเปลี่ยนเลย เพราะว่าตอนที่หมดไปแล้วก็ช่างมันหมดไปแล้วเปลี่ยนไปใช้อันอื่น พอเราใส่แมสอีกอ้าวสิวหัวช้างมาอีกอะ รู้แล้วว่าอันเนี้ยดีจริงไม่เปลี่ยนอ่ะคิดดูว่าเนี่ยช่วงที่ผ่านมานี่ทิ้งไปแล้วบางขวด สั่งมาขวดนี้แล้วก็มีขวดนี้ใกล้หมดสั่งมารออีกขวดหนึ่งคือมีห้องน้ำที่บ้านมี3ห้องอ่ะครบ ตัวนี้จะเป็นตัวเจลล้างหน้าสำหรับคนเป็นสิวโดยตรงบอกไว้เลยว่าสิ่งที่ชอบคือมันไม่ทำให้หน้าเอียดคือไม่ฝืดยังคงความชุ่มชื้นแล้วก็ออกจะมีความเย็นๆหน้า มันจะค่อยๆผิวดีขึ้นสิวที่มันอักเสบมันค่อยๆค่อยๆแบบไม่ขึ้นอ่ะไม่ขึ้นเพิ่มแล้วก็ค่อยๆแห้งลงส่วนพอเราทาล้างหน้าเสร็จก็จะทาตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว ว่านหางจระเข้เพื่อให้ความผิวความชุ่มชื้นแล้วก็หยุดใช้ทุกอย่างก่อนช่วงที่เราสิวอักเสบหนักๆดิฉันหยุดใช้ทุกสรรพสิ่งก่อนเพราะเราอยากหาอยากรู้ว่าถ้าใช้ของเขาทั้งเซตอ่ะจะดีขึ้นไหมก็ใช้ตัวนี้แล้วก็นางเอกของเขาคือตัวนี้คือเด็ดมาก ตัวนี้คือเด็ดมากมันจะเป็นน้ำมันสกัดจากธรรมชาติ 100% นะคะน้ำมันสกัดจากธรรมชาติ 100% ตัวนี้ที่ฉันจะหยดใส่ใน น้ำเกลือที่แบบไว้เช็ดหน้านั่นแหละหยดใส่น้ำเกลือหยดหรือ2หยดนะคะใช้แทนโทนเนอร์เลยเช็ดเพื่อเคลียร์ผิวให้สะอาดเพราะเขาแนะนำมาอย่างนั้นแล้วก็ใช้เจ้าตัวน้ำมันเนี่ยแต้มเฉพาะจุดที่เป็นสิวอักเสบนะคะ 3-4 วันแห้งเลยตัวนี้แบบที่สุด 3-4 วันแห้งเลยเพราะคนเราเป็นสิวเราเข้าใจไงว่าช่วงที่เป็นสิวหัวช้างอักเสบมันเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นไงพอเจอตัวนี้ปุ๊บเอ้ย สิวอักเสบมันยุบได้จริงๆแบบช่วงนั้นถ้าใครใช้ใหม่ๆอ่ะฉันบอกตรงว่าติดกลิ่นนิดนึงคือกลิ่นของเขาคุณนึกถึงยูคาลิปตัสเด็กที่แบบว่าใส่เวลาเด็กหายใจไม่ออกกลิ่นมันจะคล้ายๆอย่างนั้นมันจะรู้สึกมีความแสบแต่ไม่ใช่แสบอ่ะ มันจะเหมือนคล้ายๆยูคาลิปตัสแกเข้าใจปะมันจะมีเหมือนน้ำมันหอมระเหยแต่มันคือน้ำมันสกัดไงมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะรู้สึกแบบมีความแสบๆหน้าเล็กๆตอนทาแต่สักพักก็หายไปกลิ่นมันไม่ได้แต่งอ่ะไม่ใช่น้ำหอมมันเป็นกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยของเขาโดยตรงน้ำมันสกัดซึ่งใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ชินกลิ่นแต้มนิดเดียวเนี่ยขวดนี้ฉันใช้มา6 เดือนเหลือนิดนึงก็เลยต้องสั่งอีกขวดมาเห็นไหมถ้าไม่ดีจริงก็ไม่สั่งมาอีกนะ ใช่ปะถ้าของไม่ดีจริงก็ไม่สั่งมาอีกนี่ขวดที่2มารอแล้วขวดหนึ่งใช้แบบคุ้มอ่ะนี่ขวดที่2ตอนแรกเป็นสิวอุดตันตรงนี้เนี่ยตรงข้างๆเนี่ยเป็นสิวอุดตันแบบจับไปอ่ะมันมองไม่เห็นนะแต่จับไปมันจะเป็นเม็ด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 ไตไตสักๆสิวอุดตันไม่มีแม้แต่เม็ดเดียวคือหน้าฉันลูบไปคือนิ่มมากไม่มีแม้แต่เม็ดเดียวแล้วผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเขาออกมาอีกตัวก็คือตัวนี้ค่ะเป็น ลืมชื่อ เป็น rosehip oil เป็นน้ำมันสกัดจากดอกกุหลาบป่า 100% นะคะ อุดมไปด้วยวิตามินซีแล้วสารสกัดต่างๆ วิตามินต่างๆ อยู่มากมาย ไปดูสารสกัดของเขาเองแล้วกัน แต่ตัวนี้ที่ดิฉันชอบเพราะว่าเป็นคนที่ผิวแห้งมาก แล้วก็ชอบพวกน้ำมันสกัดจากธรรมชาติ 100% ไม่ผสมกลิ่นไม่อะไรเลย สกัดแบบ 100% ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น อะไรก็ได้ที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นที่ฉันชอบหมด เวลาที่เป็นสิวคือแบบดีดีมากๆ ดีจริง ๆ แล้วก็หายจริง ๆ ค่ะ อันนี้กล้ายืนยันด้วยตัวเอง เพราะเขาไม่ได้จ้างรีวิว แต่เรามีความประทับใจที่มันใช้ดีจริงๆนะสิ่งที่ใช้นะด้วยความสัตย์จริงใช้แล้วมันดีจริง ๆ ถึงแบบอยากจะบอกตัวนี้อยากรีวิวมานานแล้ว แต่ก็อยากให้ตัวเองมั่นใจจริง ๆ ว่าตัวเองหายจากตัวนี้ ก็เลยมารีวิวให้เขา โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาอยากจริง ๆ แล้วก็อยากช่วยคนที่เกิดปัญหาเหมือนเรา ได้ลองใช้ตัวนี้ แล้วดีไม่ดียังไงมาคุยกัน แต่สำหรับตัวเองนะ ก็คิดตัวเอง <laughs> ขวดที่ 3 ที่ 4ละก็ยังใช้อยู่ เพราะว่าเราห่วงเรื่องสิวเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ไม่แยกไว้ก่อนนะครีมฝ้าฉันก็ยังใช้ครีมฝ้าอยู่ครีมบำรุงตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นใบบัวฉันก็ยังใช้อยู่ แต่ถ้าเกิดช่วยเรื่องสิวคือตัวนี้เลย เพราะว่าใครที่แพ้แมสจะเข้าใจว่ามันจะเป็นสิวแบบอักเสบขนาดไหนนะคะ ใครที่คิดว่ามันมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ Madam ming ก็จะมาบอกอะไรที่ใช้เองด้วยความจริงใจด้วยความใช้จริง ตัวไหนที่ใครใช้ตามแล้วดีใช้ตามแล้วผลลัพธ์ดีอะไรก็มาคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรที่ Madam ming ใช้จริง ใช้ดี แล้วทำให้ผิวดีขึ้น ฝากติดตามแล้วเดี๋ยวจะมาบอกกันอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนดูมีสาระมากวันนี้คือใช้จริงแล้วอยากพูดนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสาวๆค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ